มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ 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 กราบนมัสการหลวงพ่อและสวัสดีญาติธรรมทุกท่านค่ะ ชื่อบีนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ เป้ค่ะ ปิดลำโพงหน่อยค่ะ บีรู้จักบ้านแดนพุทธจากพี่เก๋อะค่ะ พี่เก๋จะคอยมาเล่าให้ฟังว่าพี่เก๋ได้ผลลัพธ์อะไรจากการปฏิบัติธรรมกับบ้านแดนพุทธอะค่ะ ก็คือพี่เก๋มีปัญหาสุขภาพ คือพี่เก๋เป็นเบาหวาน พอพี่เก๋เริ่มปฏิบัติธรรมกับบ้านแดนพุทธนะคะ ค่าน้ำตาลของพี่เก๋ลดลง จนทำให้บีตกใจ บีเลยขอฝึกกับพี่เก๋ก่อนที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกของบ้านแดนพุทธอะค่ะ พี่เก๋ก็เลยแจ้งบีว่า บีต้องตื่นตีสี่นะ เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันติดต่อกัน บีไหวหรือเปล่า บีก็ได้แต่บอกพี่ว่า บีไม่รู้บีจะไหวหรือเปล่า แต่บีก็จะพยายามสู้ เพื่อให้บีได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบพี่เก๋อะค่ะ ผลลัพธ์ที่บีปฏิบัติสี่ท่าห้ากิจกรรมนะคะ คือเรื่องที่หนึ่งคือบีมีโรคประจำตัวเป็นโรคไทรอยด์ค่ะ อาการเริ่มแรกมีอาการเหนื่อยง่าย มือสั่น หัวใจเต้นเร็ว บีจึงไปปรึกษาคุณหมอ คุณหมอก็นัดดูอาการช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ คุณหมอนัดดูอาการเดือนละครั้ง พอบีปฏิบัติกับบ้านแดนพุทธได้ไม่นานคุณหมอก็นัดอีกรอบนึงอะค่ะ กลายเป็นว่าค่าไทรอยด์บีลดลง และจากที่ดูอาการสองเดือนครั้ง กลายเป็นหนึ่งเดือนครั้งอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ จนทำให้เราตกใจ แล้วทีเนี้ย มันก็บอกตัวเองว่า เออ ต้องจริงจังแล้วแหละ เธอต้องจริงจังแล้ว เธอต้องปฏิบัติธรรม ถ้ามันทำให้สุขภาพเธอดีขึ้นขนาดนี้ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ส่วนเรื่องที่สองค่ะ เมื่อวันที่สามกันยาบีปฏิบัติสี่ท่าห้ากิจกรรมเนี่ยค่ะ ครบสิบวันพอดี เป็นวันที่บีรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเข้าที่เลย พอท่าที่หนึ่งตอนเดินจงกรมอะค่ะ บีรู้สึกว่าตัวเองตัวเบา เดินได้แบบสบายมาก ไม่ปวดขา พอท่าที่สองค่ะ เป็นท่านอนสมาธิ บีมีอาการมือเท้าชา เหมือนกำลังโดนผีอำอย่างที่เคยโดนนะคะ พอนึกดูอีกที เฮ้ย มันไม่ใช่นี่ เราสามารถขยับตัวได้ แต่ตอนที่เราโดนผีอำเนี่ย เราขยับตัวไม่ได้นี่นา งั้นก็แสดงว่าเราไม่ได้โดนผีอำ อ้าว แล้วเราเป็นอะไรอะคะ ก็เกิดคำถามใน ในหัวตอนที่กำลังปฏิบัติท่านอนอยู่อะค่ะ พออีกแป๊บหนึ่ง เห็นตัวเองอยู่เหนือตัวเอง แล้วต่างคนต่างมองซึ่งกันและกันนะคะ ทำให้บีกลัวและบีตกใจ บีเลยพูดว่า หลวงพ่อขาช่วยลูกด้วย พอสติบีกลับมาเหมือนบีตกจากที่สูงอะ แล้วพอตอนตื่นอะสะดุ้งแบบ สะดุ้งจนตกใจอะค่ะ ตกใจตัวเอง พอทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น มันทำให้เรา เอ๊ะ ฉันเป็นอะไรอะ มัน มันก็มีเรื่องแบบแปลกๆ เรื่องแบบทำให้เรา แบบไม่คาดฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเรื่อง เรื่องของบีก็มีแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะ แต่ว่าบีจะมาขยายความของคุณเป้อะค่ะ ที่ ที่ฝัน คุณเป้เป็นคนที่ฝันแทบจะทุกวันจริงๆค่ะ ตั้งแต่ที่บีรู้จักแล้ว คบกันมาเนี่ย น่าจะสิบปีได้แล้วอะค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราแบบออกเดินทางไปเที่ยวไปนอนต่างที่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป้ก็จะมีอาการละเมอฝันตลอดเวลาเลยค่ะ ทุกคืน เมื่อไหร่ที่ไม่ได้อยู่ที่บ้าน ต่อให้อยู่ที่บ้านก็ยังฝัน แต่อยู่ที่บ้านยังฝันแบบ ตื่นเช้ามามาเล่าให้ฟังแล้วค่ะว่า เธอเธอ เป้ฝันว่า เป้ไปอยู่อีกโลกนึงเลยอะ ใช้ชีวิตอยู่อีกโลกนึง ไปแบบไปทำงานไปนู่นไปนี่เหมือนแบบปัจจุบันที่เป็นอยู่ แต่มันไม่ใช่บ้านเราอะ แต่ว่าตื่นมาก็เหนื่อยจัง แล้วที่หนักสุดก็คือไปเที่ยวน่านกัน แล้วไปนอนเหมือนแบบ อ่ะ มันเป็น เป็นเขาอะค่ะ อยู่ในป่า มีลำธาร คือบรรยากาศดีมาก แล้วเราไปนอนที่นั่นนะคะ สองคืน แต่คุณเป้เนี่ย ดันมาละเมอตอนคืนสุดท้าย เป็นคืนที่บีปลุกคุณเป้ยากมาก ปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่น แล้วที่นั่นน่ะ มีเสียงนกฮูกร้องอ่ะ ทั้งคืน จนทำให้เราก็กลัวอยู่แล้ว แล้วสามีเราก็มาละเมออีก ปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่น จนทำให้เราแบบ เอ๊ะ เธอจะไหลตายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้นะ ไม่ใช่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย เธอจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ พยายามปลุกอยู่นาน ทั้งกลัว ทั้งแบบ เออ เธอต้องตื่น ก็ปลุกไปแบบนานอยู่เหมือนกัน น่าจะเกือบเกือบชั่วโมงได้อะค่ะ จนคิดว่าเขาไหลตายไปแล้ว แล้วเขาก็ตื่นมา เขาบอกว่า เธอ เป้ฝัน แล้วนางก็ไม่ยอมเล่าให้ฟังว่านางฝันอะไร นางบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตอนนั้นเวลาน่าจะอยู่ประมาณตีสองถึงตีสามอะค่ะ พอตื่นเช้ามาบีรีบถามก่อนเลยว่าเธอฝันอะไร เขาบอกว่าตอนแรกเลยอะที่ฝันอะ ฝันเหมือนแบบ ก็คืออยู่ที่ที่พักที่เราพักอยู่เนี่ยแหละค่ะ มีแบบ มีแบบอะไรนะ แบบเป็นภาพลางๆอยู่บนเพดานใช่ไหม เป็นหน้าคุณลุงคนนึง แล้วก็เป้ก็เลยเหมือนแบบอธิษฐานจิตว่าอย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่าทำให้เห็นชัดกว่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำบุญให้ กลายเป็นว่าคุณลุงมานั่งแบบเหมือนกระโดดจากเพดานแล้วมานั่งอยู่ข้างๆตัวคุณเป้อะค่ะ คุณเป้เขาก็เลยเหมือนแบบละเมอ อ๋อ วูบเข้ามาที่อกเหรอ เอ่อ นั่นแหละ แล้วก็คุณเป้เขาก็เลยละเมอ แล้วปลุกยังไงก็ปลุกไม่ตื่น เขาก็เลยบอกว่าครั้งเนี้ยเหมือนทำให้เป้ตกใจมากเลย เหมือนแบบจะเอาชีวิตเป้ให้ได้เลย แล้วหลังจากนั้นน่ะ กลับมาบ้านรู้สึกว่าเขาจะฝันอีก เป็นคุณลุงคนเดิม แต่เขามาเหมือน แต่เขามาแบบไม่ได้ทำอะไร มายืนมอง มายืนจ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราสองคนเริ่มแบบปฏิบัติสี่ท่าห้ากิจกรรมกับบ้านแดนพุทธนะคะ ก็ทำให้เป้อะ ตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยบีสังเกต บีก็อ่ะ เป้เธอไม่ฝันเลยนี่ เธอไม่ละเมอเลยนี่ เป้บอกใช่หรอ แล้วนางก็คงสังเกตตัวนางเองด้วยอะค่ะ แบบนางก็บอกเออเป้ไม่ฝันแล้วจริงด้วย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบสอง วันในการเข้ามาอยู่เป็นสมาชิกบ้านแดนพุทธนะคะ เป้ไม่ฝันอีกเลยค่ะ ก็มีฝันเท่าที่เขาบอกว่า เอ่อ เขาเหมือนมาบอกว่าไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วค่ะ บีก็ขอจบการแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะน้องเป้น้องบีค่ะ ต่อไปเชิญน้องเก๋นะคะ พูดถึงน้องเป้น้องบีแล้วก็แบ่งปันต่อนะคะ
มีสติรู้สึกตัวลมหายใจ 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 กราบนมัสการหลวงพ่อและสวัสดีญาติธรรมทุกๆท่านนะคะ อ่า ชื่อเก๋นะคะ ก็รู้จักน้องบีน้องเป้มาเป็นระยะเวลาสิบกว่าปีอะค่ะ ตั้งแต่น้อง น้องบีอายุสิบแปด น้องเป้น่าจะประมาณสิบเจ็ด เนื่องจากว่าเก๋ได้ดูแลบัญชีของบ้านน้องเป้ แล้วคุณพ่อคุณแม่ของน้องเป้ก็เลยแนะนำให้รู้จักกัน ภูมิใจค่ะที่น้องเดินทางมาถึงวันนี้ ตั้งแต่เห็นน้องยังเป็นนักเรียนนักศึกษา จนน้องมีธุรกิจเจริญก้าวหน้า แล้วน้องก็ได้ครองคู่กัน ก็ขอให้น้องมีความสุข แล้วก็มีลูกเศรษฐีนะคะ ส่วนที่น้องไม่ฝันแล้วก็ดีใจกับน้องมาก เพราะน้องจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเสี่ยงกับภาวะไหลตาย ส่วนของน้องบีก็ให้สุขภาพดีๆยิ่งๆขึ้นไปค่ะ ส่วนของเก๋นะคะ เก๋ก็เข้ามาที่บ้านแดนพุทธตั้งแต่เดือนมีนาคมค่ะ โดยการแนะนำของคุณโย ซึ่งครั้งแรกเนี่ย ในการปฏิบัติสี่ท่าห้ากิจกรรมต้องยอมรับเลยว่า เราเคยปฏิบัติมาบ้างแต่เราทำไม่เป็น พอท่าเดินเนี่ย เก๋ก็จะเจอสภาวะว่า ทำไมฉันเต ทำไมฉันเหมือนคนจะล้ม ฉันเหมือนคนเดินไม่เป็นเลย ก็จนต้องแบบไปถามคุณโย ไปถามคุณแม่ ไปถามผู้รู้ว่า แล้วจะเดินยังไงอ่ะ หนูก็พยายามทำตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำ แล้วทำไมหนูเดินไม่เป็น ทำไมหนูตัวไม่ไหวไหว ไอ้ไหวไหวมันเป็นอย่างไร ก็พอผ่านไปสักประมาณ เกือบเกือบอาทิตย์อะค่ะ ก็เป็นละ ตอนนี้เขาก็บอกว่า อ่ะ เดี๋ยวจะมันจะมีสภาวะนะ อาจจะเป็นสมาธิดัน อะไรอย่างนี้ ก็สังเกตตัวเองว่า โอเค อย่างท่าเดินเนี่ย เราก็ชอบจะถ่ายลม ส่วนท่านอนไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่พอมานั่งสมาธิ อ่ะ เราจะเริ่มละ จะมีอาการแบบสะบัดร้อนสะบัดหนาว เดี๋ยวก็บางวันก็ร้อนเหงื่อแตกพักๆๆบางวันก็มันจะหนาวไปไหน ก็ฝึกตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำว่าอ่ะมันจะต้องมีสภาวะอย่างนี้นะ เดี๋ยวคุณจะอาเจียนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเก๋ก็จะเป็นเหมือนกับทุกๆท่านที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นอาเจียนถ่ายท้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นมาตลอด ก็พยายามฝึกให้ตัวเองเนี่ย ให้มันเป๊ะเป๊ะให้ได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เป๊ะมาก เพราะว่าอย่างช่วงถ้ายืนเนี่ยค่ะ หนูจะได้ไม่เต็มที่ เพราะว่าเราจะต้องปฏิบัติหน้าที่แม่ละ คือเอาลูกไปโรงเรียน ก็จะใช้วิธีเปิดคอไปด้วย จับลูกแต่งตัวทำกับข้าวเตรียมอาหารให้เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะชวนลูกสาว อ่ะ มาฟังแผ่เมตตาพ่อแม่นะอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะสนุกกับการฟังบทแผ่เมตตาทุกๆเช้าก่อนไปโรงเรียน ส่วนผลลัพธ์ที่เก๋ได้เนี่ยต้องบอกว่า มากมายมหาศาล ด้วยความที่ว่า เอ่อเก๋ก็อธิษฐานทุกวันว่าอ่าต้อง คือขออโหสิกรรมกับท่านเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ขอ ให้เราพบเจอแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ขอให้มันออกไปจากชีวิตเรา แล้วก็ขอให้สิ่งที่ดีๆมันกลับมา ก็จะพบสภาวะของ เขาเรียกว่าในในเก๋เก๋จะเรียกของเก๋ว่า ธรรมะจัดสรร เพราะหลายสิ่งอย่างที่ไม่ดีในชีวิตเนี่ย เขาก็ไปของเขาเองแบบเอ้า อยู่ๆเธอก็ไป แล้วพอวันเดียวกันมันก็จะมีสิ่งอื่นเนี่ยแทนค่าเข้ามาตลอด ก็จะเล่าให้น้องทั้งสองท่านเนี่ยฟังว่าเฮ้ยเธอวันเนี้ยอยู่ดีๆลูกค้าเจ้านี้เขา ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเขายกเลิกไปแล้วก็มีลูกค้าเจ้าใหม่เข้ามาแทน เอองงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะเจอเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มาตลอด ในเรื่องของงานนี่ถือว่า ดีขึ้น ในส่วนตัวตัวเอง ก็ นิ่งขึ้น มีสติในการทำงานมากขึ้นมีความจำดีขึ้น แล้วก็ สิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดคือ ช่วงหลังๆเริ่มมีคนมาบอกล่วงหน้าแล้วว่าวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แล้วมันก็จะเป็นไปตามนั้นตลอดนะคะ เราก็เลยจะมีความรู้สึกว่า เออดีเหมือนมีคนช่วยทำงานอีกหนึ่งคน ส่วนในด้านของสุขภาพนี่เก๋ก็ ค่าน้ำตาลลดลงสุขภาพดีขึ้น แล้วก็ไม่มีอาการเหนื่อยหรือเพลียเลยแม้กระทั่งว่าโอเคเราตื่นตีสี่ แล้วอย่างเมื่อเดือนเมษายนเอ่อ <coughs> เก๋เป็นโควิด คือทั้งครอบครัวเป็นโควิดหมดเลย รอบนั้นเราได้ไปสิบเอ็ดท่าน ปรากฏว่า เก๋ตรวจขึ้นสองขีดอยู่ประมาณสามวัน
น้องน้องเก๋คะเดี๋ยวให้หลวงพ่อแผ่เมตตาก่อนนะคะแล้วต่อนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ทุกชีวิตจิตวิญญาณ เอ่อเอ่อสารีปักให้ดัง ทุกชีวิตจิตไม่ เครื่องนี้เครื่องนี้ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ ทุกภพทุกภูมิ ทุกหมู่ทุกเหล่า ขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีส่วนร่วม เจริญภาวนา ขอให้ท่านทั้งหลาย มานุโมทนา ทั่วหน้ากันเถิด รู้สึกตัวว่ารู้สึกแผ่เมตตา กรุณามุทิตาเบกขา ไปทั่วทุกทิศ ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สาธุอนุโมทนาร่วมกัน ก็ ต่อไปก็เป็นท่ายืนนะ ก็ฟังแล้วก็แม้แต่ นะก็ทุกชีวิตมีปัญหาแย่ๆนะ แต่ก็มาคลี่คลายได้ด้วย บ้านแดนพุทธนะ เพราะอะไรก็เกิดจากขันติ แล้วก็เลยได้สมาธิ